เป็นสิวเรื้อรัง เป็นสิวไม่หยุด เกี่ยวกับสิวฮอร์โมน หรือโรคถุงน้ำรังไข่หรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ มีเพื่อนๆทักเข้ามาปรึกษาทางออนไลน์บ้าง แล้วก็ทางที่นี่บ้างนะคะ ว่าช่วงนี้ค่ะเป็นสิวเรื้อรังไม่หายสักทีเลยค่ะ ยิ่งถ้าเกิดอดนอนเครียดนะคะ หรือว่าก่อนมีประจำเดือนสิวขึ้นเห่อะมากขึ้นค่ะ จะเข้าข่ายเป็นโรคหรือภาวะถุงน้ำรังไข่หรือไม่ วันนี้เรามาดูเกณฑ์การวินิจฉัยกันค่ะ เกณฑ์การวินิจฉัยว่าเป็นโรคถุงน้ำในรังไข่หลายใบ หรือว่า PCOS นั้นนะคะ จะต้องเข้าข่ายค่ะ เกณฑ์วินิจฉัย สอง ใน สาม ข้อดังต่อไปนี้ ข้อแรกนะคะ นั่นก็คือมีภาวะประจำเดือนผิดปกตินั่นเองค่ะ สองนะคะ ก็คือมีภาวะที่เข้าข่ายได้จากมีฮอร์โมนเกิน หรือว่าฮอร์โมนแอนโดรเจนเกิน ไม่ว่าจะมีนะคะ ขนดก มีลักษณะเหมือนในเพศชายเลย เช่น เป็นผู้หญิงแต่ว่ามีหนวดมีเคราขึ้นมานะคะ หรือหน้ามันขนดกเป็นสิวเป็นต้นค่ะ และสามนะคะ ก็คือตรวจเจอค่ะ อาจจะตรวจอัลตราซาวด์เจอว่ามีถุงน้ำนะคะ ในรังไข่ หรือมีการเจาะเลือดนั่นเองค่ะ โดยนะคะถ้าเกิดใครค่ะได้รับการวินิจฉัยนะคะ ว่าเป็นสิวที่เกิดจากฮอร์โมน หรือว่าโรคถุงน้ำรังไข่หลายใบแล้วนะคะ ก็จะมีการดูแลเบื้องต้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ การปรึกษาคุณหมอสูตินารีไปด้วยนะคะ เพื่ออาจจะมีการรับยาฮอร์โมน หรือว่ายาคุมนั่นเอง และสามค่ะก็คือปรึกษาคุณหมอผิวหนังนะคะ เพื่อช่วยในการเรื่องปรับยาทาสิวค่ะ ส่วนใครที่มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิวฮอร์โมนนะคะ สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ และทยอยตอบคำถามให้ในคลิปถัดไปอย่าลืมคอยติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ